สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ ลุงสรณ์ ดำเนินรายการเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิม วันนี้มีเรื่องที่ อาจจะถูกใจผู้ชายบางคนเนาะ เรื่องที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็คือเรื่องของโสเภณีครับนะโสเภณีเนี่ย แปลว่าหญิงงามนะครับนะ มาจากภาษาบาลีว่าโสภณะโสภณะแปลว่างามใส่ปัจจัยอีเข้าไปนะแปลว่าหญิงงามนะแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยมันมี โสเภณีนครนะก็คือหรือว่านครโสเภณีในอินเดียเนี่ยเขาจึงเรียกว่า หญิงงามเมืองนะครับนะหญิงงามเมืองอ่ามันต้องงามนะครับนะถ้าไม่งามขายไม่ออกหรอกนะครับนะสมัยก่อนเนี่ยหญิงงามเมืองเนี่ยจะต้องงามงามมากๆเลยไม่งั้นขายไม่ออกครับนะอ่ะทีนี้ หญิงงามเมืองเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรนะ อ่า อย่าง เขาว่ามันเกิดจากพิธีกรรมทางศาสนาพี่น้องนะในทางในศาสนาโบราณเนี่ยนะพวกกลุ่มศาสนาโบราณอย่างอารยธรรมบาบิโลนพวกนี้นะครับนะเชื่อกันว่าไม่ใช่เชื่อกันว่าละนะมันมีหลักฐานว่าผู้หญิงเนี่ยนะก่อนที่จะแต่งงานแต่งการมีครอบมีครัวเนี่ยต้องไปถวายพรหมจรรย์ กับ เจ้าแม่ซะก่อนว่างั้นเถอะเนาะเทพธิดาซะก่อนนะครับนะอ่าก็คือเจ้าแม่อิสตานะครับนะต้องไปสละพรหมจรรย์เพื่อถายถวายเจ้าแม่อิสตาซะก่อน ทำยังไงล่ะนะเขาก็ให้ไปนั่งที่วิหารเจ้าแม่อิสตานะบรรดาสาวๆนี่ก็จะไปนั่งกันหน้าสลอน เลยนะทีนี้ก็รอนะว่าเจ้าแม่เนี่ยจะดลบันดาลให้ชายคนไหนมานะเพื่อ มาใช้บริการทำพิธี สละพรหมจรรย์ให้ว่างั้นเถอะเนาะอ่ะทีนี้พอมีชายหนุ่มชายเฒ่าชายแก่ชายอะไรก็มั่งเถอะนะครับนะมาถึงแล้วเนี่ยนะมาแล้วเกิดถูกอกถูกใจหญิงคนใดอยากจะสละทำพิธีสละพรหมจรรย์ให้หญิงคนไหนเนี่ยชายคนนั้นก็จะโยนเหรียญ ลงบนตักของนางของพวกเธอเหล่านั้นคนใดคนหนึ่งนะเลือกเอาเนาะครับเนาะอ่ะพอโยนเหรียญปุ๊บเนี่ยเธอจะดีใจมากว่าเธอจะได้ทำพิธีสละพรหมจรรย์แล้วก็จะลุกตามชายคนนั้นเข้าไปเลยนะครับนะเสร็จแล้วก็ไปทำพิธีสละพรหมจรรย์กันเราก็ไม่ต้องไปพูดเนาะก็ทำยังไงนะก็ไม่มีใครไปตั้งกล้องอัดถ่ายเอาไว้นะครับนะอ่ะทีนี้พอ ทำพิธีสละพรหมจรรย์เรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านกลับช่องแต่งงานแต่งการมีครอบมีครัวได้นะครับนะเออเป็นอย่างนี้นะกลายเป็นว่า ผู้หญิงที่เป็นอย่างเนี้ยนะได้รับการยกย่องจากผู้ชายว่าด้วยซ้ำว่าเป็นผู้หญิงที่ดีนะครับนะไม่ใช่สมัยนี้ว่าเฮ้ยเธอไปเสียตัวกับคนอื่นมาแล้วนะฉันต้องการได้ซิงซิงเธอมาทำอย่างนี้ได้ยังไงเธอไปเสียตัวกับคนอื่นได้ยังไงนี่อันนั้นสมัยนั้นไม่ไม่ไม่ถือแบบนี้นะครับนะไม่ถือแบบนี้เลยอ่ะทีนี้ก็ถ้าถ้าเป็นกรณีอย่างนี้เนาะสวยก็คงได้สละพรหมจรรย์ถวายเทพเจ้าไว้ขึ้นนะ <laughs> แต่ถ้าไม่สวยเนี่ยอาจจะต้องนั่งกันปีๆหรือหลายปีนะครับนะรอให้ใครสักคนหนึ่งนะกระเฮี้ยนกระหือรือจัดเลยนะไม่มีที่ระบายแล้วเอาวะเหลืออย่าคนนี้นั่งอยู่คนเดียวก็คว้าหลับหูหลับตาคว้าเอาไปอย่างเงี้ยนะครับนะอ่ะทีนี้ก็แม้แต่ใน ศาสนาบางศาสนาเนี่ยนะครับนะก็อ้างว่าพระเจ้าให้ทำแบบนี้นะใครได้ทำอย่างนี้แล้วจะได้ไปเกิดในดินแดนของพระเจ้าอย่างเงี้ยนะครับนะก็กลายเป็นว่ามาภายหลังเนี่ยจากการศึกษาก็ทำให้ทราบว่าพวกเนี้ยเป็นการอ้างพระเจ้าเพื่อหวังจะเปิดซิงสาวๆครับนะบางทีเอากับเด็กก็มีนะครับนะแปดขวบเก้าขวบก็มีซึ่งโลกยุคปัจจุบันนี้รับไม่ได้นะครับกับการกระทำแบบนี้อ่าหลังจากนั้นนะครับนะก็ พวก พิธีกรรมที่ทำเพื่อพระเจ้าเนี่ยนะก็เริ่มเริ่มหายไปนะหลังจากนั้นผู้หญิงบางคนเริ่มมีความคิดว่าเอ๊ะ ในเมื่อเราทำให้กับพระเจ้าได้เราก็ทำเพื่อตัวเองบ้างนะครับนะก็เลย เปลี่ยนจากการ การซื้อผ่านพระเจ้าเนี่ยนะครับนะโยนเหรียญให้เหรียญหนึ่งหรือว่ากี่เหรียญก็แล้วแต่นะครับนะผ่านพระเจ้าเนี่ย ก็ไม่ต้องผ่านพระเจ้าแล้วต่อไปนี้นะครับนะแทนที่จะโยนลงตักหรือว่าเอาเงินเหรียญไปวางไว้ที่หน้าแท่นบูชาเนี่ยก็เอามาโยนใส่เสื้อของนางเลยนะตั้งกฎใหม่ว่าเอามาโยนใส่ลงไปในเสื้อเลยนะถ้าโยนใส่ลงไปในเสื้อไปว่ามามาซื้อเธอนะซื้อเธอเพื่อจะไปสละพรหมจรรย์หรืออาจจะไม่สละพรหมจรรย์ก็ได้นะครับนะจะทำกี่ทีก็ได้อะไรเงี้ยนะครับนะอ่ะก็มีผู้หญิงไปนั่งอยู่ที่อ่า เทวาลัยเนาะเทวาลัยหรือว่าศาลถ้าภาษาไทยเราก็เรียกว่าศาลนั่นนะครับภาษาอินเดียก็เรียกว่าเทวาลัยถ้า ภาษากรีกโรมันเขาจะเรียกว่าวิหารนะครับนะจริงๆมันเป็นภาษาบาลีสันสกฤตนี่แหละแต่เขานิยมเรียกว่าวิหารเช่นวิหารเจ้าแม่อาเทนาอะไรเงี้ยนะครับนะก็ ไปนั่งอยู่ที่วิหารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเจ้าแม่ อิสตาอย่างที่ยกมาที่แรกนี่แหละนะครับนะทีนี้ก็พอมีชายคนไหนพอใจเธอก็โยนเงินใส่เสื้อเธอนะเธอก็ไป มีกิจกรรมด้วยนะครับนะพอมีกิจกรรมโป้งชึงโป้งโป้งชึงกันเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ต่างคนต่างไปนะหญิงพวกนี้ก็จะนั่งหากินอยู่ตรงนั้นนั่นแหละครับนะจนมีเงินมากพอก็กลับบ้านกลับช่องนะไปแต่งงานแต่งการ เงินพวกนี้บางวัฒนธรรมสมัยก่อนเนี่ยเนื่องจากว่าเขาให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นฝ่ายขอผู้ชายแต่งงานนะครับนะผู้หญิงพวกนี้จึงมาทำงานอย่างนี้เพื่อจะเก็บเงินไปทำพิธีแต่งงานของตัวเองนะก็กลายเป็นว่าผู้หญิงพวกนี้ได้รับการยกย่องจากสังคมว่าเออเป็นเธอเป็นผู้หญิงที่ดีเป็นแม่ที่ดีเป็นเมียที่ดีที่กล้าหาเงินโดยวิธีนี้เพื่อจะมาสร้างครอบสร้างครัวนั่นเห็นไหมครับนะสมัยนี้เราก็ถ้ารู้กันว่าเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่เป็นอันว่าขายไม่ได้นะครับเนาะเป็นอันว่าไม่มีใครเอาอ่ะทีนี้ก็ ในที่สุดนะครับนะมันก็เกิดเปิดอ่าเป็น อ่าสถานบริการที่ว่าเป็นงานเป็นการขึ้นครั้งแรกในกรุงเอเธนนะครับเนาะอ่าถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าเปิดซ่องนะเดี๋ยวนี้ก็ สมัยนั้นก็เรียกว่าโรงถ้าสมัยโบราณเขาเรียกว่าโรงชำเราอย่างเงี้ยนะครับนะอ่าเปิดเป็นแห่งแรกเลยในกรุงเอเธนอ่าโดยอ่าคุณโสเภณีที่ อ่าชื่อว่า เดี๋ยวชื่อว่าอะไรเนี่ย เอาเขียนไว้ตรงไหนแล้ว <laughs> อ้าว ชื่อว่า โซลอนนะครับเนาะชื่อว่าโซลอนอ่ะเธอก็เปิด สำนักงานนะขายบริการขึ้นเป็นแห่งแรกเลยในกรุงเอเธนเพื่อนะครับนะจุดประสงค์ครั้งแรกเลยเนี่ยเพื่อเอาเงิน ที่ได้จากการขายบริการตรงเนี้ยไปทำการกุศลครับนะไปทำการกุศลจากนั้นนะครับนะจากเงินทำการกุศลจากกรุงเอเธนเป็นที่แรกมันก็ขยาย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 มาจนทุกวี่ทุกวันนี้แหละครับนะอ่าแล้วก็จากการกุศลก็ไม่ใช่การกุศลละนะเพื่อการกุศลส่วนตัวโดยเฉพาะเลยทีนี้นะครับนะก็หากินกันมาจนถึงทุกวันนี้ครับพี่น้องครับนะก็กระจัดกระจายแตกสาขากันมาเรื่อยๆอย่างในอินเดียเนี่ยในอดีตเนี่ยมีอ่าเอาแล้วก็ต้องบอกนะว่าโสเภณีสมัยก่อนนั้นไม่ได้รับการดูถูกเหยียดหยามหรือถูกกดขี่ให้เป็นชนชั้นต่ำของสังคมแต่อย่างใด ในทางตรงกันข้ามครับโสเภณีเนี่ยจะได้รับการยกย่องให้เป็นชนชั้นสูงนะครับนะให้เป็นชนชั้นสูงชนหนึ่งกลุ่มหนึ่งเลยทีเดียวเชียวนะเพราะว่าพวกนี้เป็นคนสวยต้องสวยที่สุดนะเขาต้องคัดมาแบบสวยที่สุดนะครับนะอย่างในอินเดียนี่นะครับนะในที่เมืองอุเชนีเนี่ย เอ่อ พระมหากษัตริย์ในสมัยนั้นในสมัยพุทธกาลนี่แหละนะครับนะยกย่องนางสิริมาที่เป็นโสเภณีว่าเธอเนี่ยเป็นมงกุฎดอกไม้หลากสีของกรุงอุเชนีพวกโสเภณีเนี่ยเป็นมงกุฎดอกไม้หลากสีของกรุงอุเชนีทำไมถึงว่าอย่างนั้นเพราะว่า โสเพนนครโสเภณีแห่งนี้เนี่ยนะครับนะถ้ามีโสเภณีสวยๆโสเภณีที่มีความงามจริตกิริยาโสเภณีสมัยก่อนไม่ใช่ว่ามาถึงก็แก้ผ้าโป๊ะโป๊ะชึงชึงชึงกันเลยนะครับนะสมัยก่อนก็จะต้องดูแลปฏิบัติพัดวีนวด เค้นอ่า ร้องรำทำเพลงเล่นดนตรีให้ฟังอะไรสารพัดอย่างเลยครับปรนิบัติดีมากนะและมักจะอยู่ด้วยกันคือหนึ่งวันหนึ่งคืนอ่ะอย่างนี้นะครับนะเป็นเกณฑ์เลยนางสิริมาเนี่ยค่าตัวต่อหนึ่งวันหนึ่งคืนเนี่ยนะครับนะ หนึ่งพัน กหาปณะครับนะ หนึ่งพัน กหาปณะหนึ่งกหาปณะเท่ากับสี่มาศก มาศกหนึ่งของอินเดียเนี่ยเท่ากับหนึ่งบาทไทย เพราะฉะนั้น หนึ่งพัน กหาปณะของอินเดียก็คือ สี่พัน บาทไทยพี่น้องนะแล้ว สี่พัน บาทไทยเนี่ยสมัยพุทธกาลพี่น้องนึกถึงเอานะว่าเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วเนี่ยนางสิริมามีค่าตัวเท่าไหร่ นะตีสมัยนี้ ไม่เป็นล้านเหรอครับ <laughs> สมัยรัชกาลที่หกที่เจ็ดเนี่ยทองบาทละเจ็ดสิบบาทเองนะนะแล้ว สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว ทองไม่ ทองกับเงินมันไม่ค่าไล่เลี่ยกันหรือนะครับนะเนี่ย นางสิริมาไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าถึงแม้ว่านางสิริมาจะมีอาชีพอย่างนี้นะครับนะนางก็ ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ได้กีดขวางตัวเองที่จะพัฒนาตัวเองให้สูงขึ้นนะครับนางสิริมา หาโอกาสจนได้ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็บรรลุโสดาบันนะครับเป็นอริยะบุคคลในพุทธศาสนาคนหนึ่งครับเป็นพระโสดาบันเมื่อนางตายลงแล้วนะครับนะไม่ถือว่านิพพานนะครับโสดาบันยังไม่นิพพานเนื่องตายได้แล้วเนี่ยตายลงไปแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้ายังใช้ศพของนางนี่นะครับนะสำหรับให้ภิกษุเนี่ยปลงอสุภกสิณด้วยครับนะแล้วก็มีเรื่องราวอีกมากมายนะ ทีนี้ ในประเทศไทยเราเนี่ยโสเภณีเริ่มมีเมื่อไหร่นะอย่างน้อยๆครับนะมีมาตั้งแต่สมัย พระนารายณ์มหาราชแหละสมัยอยุธยานะครับนะอยุธยาตอนกลางอย่างน้อยๆมีมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละนะดีไม่ดีมีมาตั้งแต่สมัยตอนต้นด้วยคือเราเริ่มคบกับฝรั่งนะคบกับฝรั่งฝรั่งก็เอาวัฒนธรรมตรงนี้เข้ามาเผยแพร่นะจะเรียกวัฒนธรรมได้ไหมเนาะอ่ะค่านิยมดีกว่าเนาะเรียกว่าค่านิยมการอ่า เสพสังวาสกับหญิงที่ไม่ใช่เมียตัวเองหญิงที่รับจ้างเสพสังวาสนะครับนะก็เกิดการตั้งนะสถานบริการเช่นนี้ขึ้นเรียกกันสมัยนั้นว่าโรงชำเรานะเรียกผู้หญิงพวกนี้ว่าหญิงชำเราให้แก่บุรุษนะครับหญิงชำเราให้แก่บุรุษเนี่ยเป็นศัพท์ที่มีมาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์มหาราชนะสมัยรัชกาลที่สามต้นกรุงรัตนโกสินทร์นี่แหละครับนะมี คุณยายท่านหนึ่งนะตั้งตนเป็นแม่เล้าผู้ใหญ่ <laughs> เออมีเด็กๆในสังกัดเยอะนะครับนะหากินอยู่แถวๆตอกเต้าถนนเยาวราชกรุงเทพทุกวันนี้แหละครับนะได้เงินได้ทองเยอะแยะมากมายจากการค้าขายบริการเช่นนี้นะครับนะนางผู้นั้นนะยายผู้นั้นเนี่ยชื่อว่ายายแฟงนะก็เลยเอาเงินรายได้จากตรงนี้เนี่ยรวมกับบรรดาลูกๆของพวกเธอนี่นะลูกๆก็คือพวกโสเภณีในสังกัดนี่แหละครับนะรวมกันแล้วก็ไปสร้างวัดนะไปสร้างวัดแห่งหนึ่งทีนี้ก็ วัดนั้นนะยังไม่มีชื่อหรอกนะชาวบ้านเขาก็เลยเรียกชื่อว่าวัดใหม่ยายแฟงยายแฟงแม่เราเนี่ยเป็นคนสร้างนะครับก็เลยเรียกว่าวัดใหม่คือวัดที่สร้างใหม่เนาะวัดใหม่ยายแฟงนะนี่ก็เป็นที่รู้จักกันว่าวัดนี้เกิดจากมรรคเจอผลของอ่าการค้าขาย โสเภณีนะครับนะทีนี้ยายแฟงเนี่ยแกก็อืมแกก็เห็นว่าจริงๆแล้วธุรกิจของแกเนี่ยมันเป็นธุรกิจเหมือนธุรกิจบาปเนาะอ่าแต่จริงๆสมัยพุทธกาลท่านว่าไม่บาปนะครับนะผู้ชายที่ไปนอนกับผู้หญิงพวกนี้ก็ไม่ไม่ไม่ผิดไม่ถือว่าผิดศีลข้อสามด้วยเพราะว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยผู้หญิงที่จะมาทำอาชีพนี้เนี่ยคือพ่อแม่เต็มใจ พ่อแม่ปล่อยให้มาปล่อยให้มาทำแล้วจึงมาทำไม่ใช่ว่าหนีมาทำเองแต่มาหลังๆเนี่ย ผู้หญิงที่มาทำเนี่ยบางคนพ่อแม่ก็ไม่เต็มใจเพราะว่าเอาลูกมาขายขัดดอกบ้างเป็นทาสบ้างอะไรบ้างหรือว่าบางทีก็ถูก ฉุดถูกพามาอะไรเงี้ยนะครับนะถูกล่อลวงมานะมาภายหลังเนี่ยคนที่ไปนอนกับโสเภณีก็บางทีก็ถือว่าผิดศีลข้อสามเพราะว่าโสเภณีคนนั้นอาจจะไม่ได้เต็มใจมานะครับนะอาจจะไม่ได้เต็มใจมาทำเพราะฉะนั้นเงินของยายแฟงที่มาสร้างวัดเนี่ยจึงเสมือนว่าเป็นเงินบาปอยู่เหมือนกันนะยายแฟงเนี่ยอยากได้บุญอยากให้คนชมว่าตัวเองทำบุญนะครับนะก็ไปนิมนต์สมเด็จโตวัดระฆังสมัยนั้นยังไม่เป็นสมเด็จโตเป็นขรัวโตนะเป็นขรัวโตพรหมรังสีนี่แหละนะครับมาเทศขรัวโตท่านเป็นคนเทศตรงๆเทศขวานผ่าซากครับพี่น้องนะท่านก็เทศบอกว่าเออยายแฟงเนี่ยได้บุญนะแต่ได้บุญไม่เต็มบาทหรอกนะได้แค่สลึงเฟืองว่างั้นโอ้โหสลึงเฟืองนี่นะสลึงหนึ่งกับอีกเฟืองหนึ่งอะสลึงกับอีกครึ่งครึ่งครึ่งสลึงครับนะอ่าก็ได้แค่นั้นแหละว่างั้นนะยายแฟงโกรธมากฟัดหัวอย่างเลยนะครับนะเมื่อเทศจบแล้วยายแฟงก็อ่ายกขันกันเทศไปประเคนถึงกับกระแทกตุ้มต่อหน้าอ่าขัวโตขัวโตท่านก็เฉยๆนะครับนะอ่าด้วยความเจ็บใจนะครับนะก็คงจะรู้ข่าวว่าขัวโตกับลอสี่ซึ่งจริงๆท่านท่านสนิทกันมากนะครับนะแต่ว่าบางครั้งก็ขัดกันบ้างอะไรกันบ้างนะก็เลยไปนิมนต์อ่ารัชกาลที่สี่ซึ่งขณะนั้นน่ะบวชอยู่ที่วัดบวรนิเวศนะครับนะเรียกกันว่าภิกษุเจ้าฟ้าเนาะภิกษุเจ้าฟ้าให้มาเทศนะกลายเป็นว่าแทนที่ภิกษุเจ้าฟ้าจะเทศบอกว่าอานิสงส์สร้างวัดใหญ่โตมโหฬารจะได้บุญอย่างนั้นอย่างนี้เปล่าเลยนะครับนะตีค่าต่ำกว่าขัวโตเข้าไปอีกนะบอกว่าได้แค่สองไพว่าอย่างนั้นนะอานิสงส์เนี่ยได้แค่สองไพตีแล้วนะประมาณค่าได้สองไพอู้เวรกรรมเอ้ยยายแฟงนะครับนะอ่ะยายแฟงก็ต้องช้ำใจไปรอบที่สองเนาะต่อมานะครับวัด ใหม่ยายแฟงเนี่ยก็ นะได้ รับพระราชทานชื่อนะสมัยรัชกาลที่ห้าถ้าลุงสรณ์จำไม่ผิดเนาะให้ชื่อว่าวัดคณิกาผลคณิกาแปลว่าคณะของผู้หญิงนะครับนะผลก็คือผลของคณะ ผลที่ได้จากคณะของผู้หญิงคณะผมว่าคณะของผู้หญิงก็คืออ่า อ่าโสเภณีนั่นแหละนะครับผู้หญิงที่ทำงานเป็นหมู่คณะก็คือโสเภณีนั่นแหละนะครับนะผลดอกผลที่เกิดจากการค้าขายประเวณีซึ่งเอามาสร้างวัดก็แปลความว่าอย่างนั้นวัดคณิกาผลนี่นะครับนะก็ยังดีนะครับนะก็ยังมีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินให้ชื่อนะครับว่าวัดคณิกาผลก็จำไม่ได้ว่ารอห้าพระราชทานเองหรือว่าใครไปตั้งให้ยังไงก็ไม่ทราบได้นะครับนะได้รับพระราชทานวิสุงคามมาสีมาก็เปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดคณิกาผลเนาะอ่ะ ทีนี้ก็ โสเภณี ก็ไม่ต้องห่วงนะครับทุกวันนี้ก็ กลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายทำไมไม่ทำให้ถูกกฎหมายซะละในเมื่อมันจะค้าขายกันแล้วนะทีนี้เราต้องคิดหลายๆแง่พี่เนาะนะมันอาจจะไปในเรื่องของถ้าเราปล่อยให้มันถูกกฎหมายเนี่ยมันจะไปในแง่ของการ ลักพาผู้คนการค้าขายมนุษย์ การไป ผิดกฎหมายในด้านอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะทางบ้านเมืองเราก็เลยยังไม่อนุญาตเปิดให้เป็นกิจการที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะนั้นกิจการพวกนี้จึงกิจการที่แอบเปิดกันนะแอบแฝงอยู่ในตามคลับตามบาร์ตามเหลาตามอะไร บางทีก็ยืนกันอยู่ตามข้างถนนเรียกกวักมือรถเรียกไว้ไว้ไว้นะครับนะอ่ามีเยอะนะครับนะเจอกันเรื่อยแหละอ่ะทีนี้ พัฒนาการสูงมากครับปัจจุบันนี้ไม่ใช่มีแต่โสเภณีผู้หญิงแล้วนะมีโสพลด้วยโสพลก็คือ <laughs> อ่านี่ลุงสรณ์บัญญัติศัพท์ขึ้นมาเองนะเพราะว่าโสเภณีนี่เป็นอ่าแปลว่า หญิงงามเนาะปัจจัยอีแปลว่าผู้หญิงงั้นผู้ชายต้องเป็นสระอาก็เป็นโสโสภนาละกันเนาะโสภนา <laughs> ก็คืออ่าชายขายบริการนะครับนะหรือที่ศัพท์ปัจจุบันนี้เรียกกันว่าชายขายน้ำนะผู้ชายขายน้ำก่อนหน้านี้สัก ยี่สิบสามสิบ ปีเขาเรียกกันว่าผู้ชายป้ายเหลืองนะครับนะปัจจุบันนี้นิยมเรียกกันว่าผู้ชายขายน้ำนะผู้ชายขายน้ำเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะหากินกับพวกผู้ชายด้วยกันที่ มีจิตใจเป็นหญิงนะครับนะผู้ชายที่มีจิตใจเป็นหญิงบางคนก็มาในเพศสภาพเดิมๆเลยนะงูเห่าหูฟ่อๆเลยบางคนก็ไปแปลงเพศสภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะโชคดีหน่อยก็อาจจะได้เจอสาวแก่แม่ไม้หรือว่าพวกผัวเผลอพวกผัวไม่มีกำเล่กำลังก็มาหากินอ่ามาหาเศษหาเลยหาความสนุกสนานกับพวกผู้ชายขายน้ำนะครับนะแต่ไม่น่าเชื่อครับพี่น้องนะจากการอ่านหนังสือของลุงสรณ์มาเนี่ยหลายๆเล่มนะได้ความว่าพวกผู้ชายขายน้ำเนี่ยค่าตัวแพงกว่า ผู้หญิงอีกครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ